ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับมาติดตาม แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่24 ตุลาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับ ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับสำหรับการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2565 ก็จะมีการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนาเช่นเดิม เหมือนทุกวันเหมือนทุกงวดที่ผ่านมานะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปคุณผู้ชมก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับใน ส่วน แนวทางนะครับเลขเด็ดการปล่อยเลขเด็ดของเจ๊ฟองเบียร์นั้นนะครับช่วงเวลาของการปล่อยเลขของเจ๊ฟองเบียร์นะครับจะเป็นช่วงของบ่ายแก่ๆของวันนี้ถึงช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเจ๊ฟองเบียร์นะครับตามปกติแล้วจะปล่อยแนวทางเลขเด็ดของ ตัวของเจ๊ฟองเบียร์เองก็จะเป็นช่วงของบ่ายแก่ๆถึงช่วงเย็นของวันนั้นๆที่มีการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนาประจำงวดนั้นๆวันนั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีการปล่อยก่อนหน้านั้นหรือว่าปล่อยข้ามวันอาจจะไม่ใช่ใบจริงนะครับโดยใบจริงปกติของเจ๊ฟองเบียร์ก็คือจะปล่อยเลขปล่อยแนวทางช่วงของ วันที่ออกผลรางวัลหวยลาวนะครับจะเป็นช่วงของเวลาบ่ายแก่ๆถึงช่วงเย็นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็รอติดตามได้เลยนะครับอันนี้ก็ ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้รับทราบจะได้ไม่พลาดใบจริงนะครับ แอดมินนำเลขเกี่ยวกับ เลขเด่นประจำวันมาฝากเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นเลขเด่นประจำวันของช่อง2เลข Channel เองนะครับที่เรียบเรียงนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับเลขเด่นประจำวัน จันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2565 ก็คือ เลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 7 ย้ำเลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 7 นี่คือเลขเด่นประจำวันนะครับสามารถที่จะนำไปเป็นแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของโชคต่างๆได้นะครับก็นำไปพิจารณานะครับยังไงก็แล้วแต่โปรดใช้วิจารณญาณนะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเลขเด่นประจำวันเท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆหวยลาวพัฒนาแล้วก็ หวยต่างๆด้วยนะครับรวมถึงแนวทางหวยรัฐบาลไทยไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างจุใจแน่นอนครับสวัสดีครับ